วันที่ 22 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1997 นักวิทยาศาสตร์แห่งสถาบันลอสลินในสกอตแลนด์ ประกาศความสำเร็จในการโคลนแกะที่มีชื่อว่า dolly ไปติดตามความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ครั้งสำคัญนี้กัน ความจริงมนุษย์รู้จักการโคลนนิ่งมานานแล้ว แต่เป็นการโคลนนิ่งพืช เช่น การเพาะชำกิ่ง ทำให้พืชเพิ่มจำนวนขึ้น โดยไม่ต้องง้อการสืบพันธุ์โดยเพศ ต่อมาจึงเริ่มมีการทดลองโคลนนิ่งสัตว์ โดยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โคลนนิ่งตัวแรกของโลก คือแกะพันธุ์ฟินดอร์เซตที่มีชื่อว่าดอลลี่ ผลงานของทีมนักวิทยาศาสตร์แห่งสถาบันลอสลิน ในเมืองเอดินบะระ ประเทศสกอตแลนด์ โดยวันที่ดอลลี่ลืมตาดูโลก คือวันที่ 5 กรกฎาคม คริสตศักราช 1996 แต่ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ประกาศความสำเร็จให้โลกรับรู้เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1997 แกะน้อยดอลลี่นั้นมีแม่ถึง 3 ตัวด้วยกัน แม่ตัวหนึ่งให้ไข่ อีกตัวให้เซลล์จากต่อมน้ำนม นำไปผ่านกระบวนการเพาะเลี้ยงทางวิทยาศาสตร์ ก่อนฝังลงในแกะตัวแม่อุ้มบุญ แม้ดอลลี่จะไม่ใช่สัตว์ตัวแรกที่ถูกโคลน แต่แกะน้อยก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม เพราะเป็นร่างโคลนร่างแรกจากเซลล์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่โตเต็มวัย จนสื่อหลายสำนักยกย่องให้มันเป็นแกะที่ดังที่สุดในโลก การโคลนนิ่งแกะดอลลี่ถือเป็นการปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์ จนนำไปสู่การทดลองโคลนนิ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกกว่า 20 ชนิด เช่น วัว หมู กระต่าย สุนัข ลิง เป็นต้น ทั้งยังฝันไกลไปถึงการโคลนนิ่งมนุษย์ ซึ่งก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ด้านจริยธรรมตามมา แกะดอลลี่ได้ผสมพันธุ์กับแกะภูเขาเวลส์และให้กำเนิดลูกแกะอีก 6 ตัว แต่โชคร้าย แกะโคลนดอลลี่มีสุขภาพไม่แข็งแรงนัก มันมีปัญหาเรื่องปอดและไขข้ออักเสบ นักวิทยาศาสตร์พบว่าเทโลเมียร์ของมันสั้นผิดปกติ ทำให้ร่างกายของดอลลี่เสื่อมเร็วกว่าแกะปกติทั่วไปมาก ดอลลี่ที่มีอาการแก่ก่อนวัย จึงถูกการุณยฆาตไปในปีคริสตศักราช 2003 แต่ในปีคริสตศักราช 2017 ก็มีงานวิจัยออกมาหักล้างกัน ว่าโรคข้อกระดูกอักเสบของดอลลี่นั้นเป็นเรื่องปกติตามวัย แต่ไม่ว่าอย่างไร แกะดอลลี่ก็จากโลกนี้ไปแล้ว เหลือไว้เพียงร่างสตาฟอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติสกอตแลนด์ เมืองเอดินบะระ ประเทศสกอตแลนด์ แล้วพบกันใน episode ต่อไปที่ I'm Story Hunter